สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันกันนานัทภาธรสืบนุกูลนะคะผู้ชมคะการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศเราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนนะคะที่เราทำกันมาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะพัฒนาคนในประเทศของเราให้มีศักยภาพสามารถแข่งขันในนานาชาติได้ทีนี้การที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้สักหนึ่งคนก็ต้องผ่านกระบวนการหลายอย่างกระบวนการที่สำคัญก็คือในสถานศึกษาการเรียนรู้ตามช่วงวัยต่างๆสังคมโลกของเรามีความเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมายนะคะโดยเฉพาะช่วงวิกฤตโควิด -19 เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในสถานศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมหาวิทยาลัยระดับอุดมศึกษานะคะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามามีส่วนช่วยมากขึ้น แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะด้วยโลกที่เปลี่ยนไปวันนี้วิธีการต่างๆที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเรานั้นมันมีมากมายทั้งในช่วงที่เราถอดบทเรียนการช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายรวมไปถึงการจะพัฒนาได้คงไม่ใช่แค่เราเอาเด็กเข้าไปแล้วพัฒนาแต่นั่นหมายถึงบุคลากรทางการศึกษาสถานศึกษาเองก็จะต้องพร้อมที่จะพัฒนาเรื่องนี้กันไปด้วยจึงเป็นที่มาของการมีการพิจารณาพรบการศึกษาฉบับใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะมาพัฒนาครูนักเรียนและสถานศึกษาไปพร้อมๆกันแต่มันเกิดปัญหาอย่างไรถึงจำเป็นที่จะต้องมีพรบฉบับใหม่ขึ้นมาและพรบฉบับนี้จะให้ประโยชน์อะไรกับคนไทยบ้างวันนี้เรามาพูดคุยกันค่ะกับคุณตวงอันทชัยประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะตอนนี้เป็นซูมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยุ้ยครับ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตเรียนสอบถามอย่างนี้อย่างที่ยุ้ยโปรยไปตั้งแต่แรกก็คือด้วยการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกเราก็จะเห็นว่าการเรียนรู้ของมนุษย์ในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมายในโรงเรียนต่างๆก็มีวิธีการที่เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกของเราเนี่ยค่ะจะส่งผลต่อการจัดการศึกษาของไทยยังไงบ้างคะ
ความจริงตอนเริ่มต้นที่คุณยุ้ยโปรยเนี่ยชัดเจนมากเป็นเรื่องที่เป็น
ค่ะ
concept ที่ฟังแล้วเข้าใจเลย แต่โลกนี้มันเริ่มเปลี่ยนแปลงก็คือหลังแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่13 12 11ไล่ลงไปนะมันเปลี่ยนหมดแล้ว
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เอาประเทศไทยก่อนนะไม่อย่าไปพูดถึงโลกเอาประเทศไทยก่อน
ค่ะ
ก่อนแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่11 12 13ไล่ถอยหลังลงไปเนี่ยเป็นแผนพัฒนาคนเพื่อเอาคนมารับใช้แผ่นดินมารับราชการ
อืม อืม
เราจึงเห็นโรงเรียนที่สำหรับผลิตคนมาเป็นราชการเยอะคุณยุ้ยลองนึกภาพออกไหมท่านผู้ชมภาพออกไหมครับเรามีโรงเรียนในอำเภอ
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนนายร้อยตำรวจนายร้อยทหารโรงเรียนครูโรงเรียนพยาบาลโรงเรียนแพทย์มีเยอะแยะเลย
อืม ค่ะ
นั่นแหละคือแผนในอดีต ทีนี้พอโลกมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยแผนปี
อืม
2500 แผนปีฉบับที่13เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วย โดยเฉพาะที่เป็นจุดตัดถ้าย้อนลัดตัดตอนเลยเนี่ยที่มันเปลี่ยนมากเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ค่ะ
ภาษาที่พวกนักการศึกษาและนักธุรกิจก็พูดตรงกันก็คือว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วไม่กลับมาอีกเลยคือหลังโควิด
อืม
มันเป็นสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้คุณยุ้ย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพอเกิดขึ้นแล้วมันหายไป เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าพอหลังโควิดมาเนี่ย ธุรกิจที่ไม่เคยมีก็มีธุรกิจที่หายไปก็หายไปเช่นโทรทัศน์ใช่ไหมเช่น
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ใช่ไหมเช่น พฤติกรรมในการทานอาหารนอกบ้านเปลี่ยนไปมีจากเดิมเป็นแกร็บสำหรับส่งคนมาส่งอาหารเลยเห็นไหมมันเปลี่ยนไปเยอะ มันก็คือมันเปลี่ยนค่านิยมวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคน ขยับมาที่การศึกษา มันเปลี่ยนวิธีการจัดการศึกษาของมวลมนุษยชาติทั่วโลกเลยเช่นกัน
ค่ะ
อย่างน้อยมี3เรื่องที่เป็นเรื่องใหม่ที่จะขอประทานอนุญาตลองแลกเปลี่ยนลองดู
ค่ะ
อันแรกก็คือ ไม่ใช่มีเฉพาะประเทศไทยนะครับเป็นทั่วโลกเลยนะก็คือว่า ห้องเรียนมันเปลี่ยนครับคุณยุ้ย
อืม
ห้องเรียนในเดิมเราจะเข้าใจห้องเรียนในประเทศไทยหรือในโลกก็คือเราจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมทุกคนจะเป็นห้องเรียนอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ต้องไปเรียนในห้องเรียนต้องไปโรงเรียน
ค่ะ
แต่โลกปัจจุบันเนี่ยมันเป็นห้องเรียนที่อยู่ในโลกไซเบอร์ครับ
อืม
มันอยู่ในอากาศครับ มันอยู่ในซูมครับมันอยู่ในวีรูมครับมันเป็นห้องเรียนที่ผู้เรียนกับครูนี่นัดหมายไปเจอกันในอากาศแล้วไปเรียนรู้ร่วมกัน เห็นไหม มันเป็นเหมือนสมัยของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9รัชกาลที่9พระองค์ทำเรื่อง โรงเรียนไกลกังวลมานึกออกไหม
ค่ะ
ตอนนั้นสมัยนั้นปี38ทุกคนก็บอกมันทำเป็นไปได้เหรอ วันนี้เป็นจริงอย่างที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทำเลยคือว่าเราไปเรียนในอากาศเจอกัน วัดผลประเมินผลก็เปลี่ยนนะครับถ้าเรียนในอากาศ หลักสูตรเนื้อหาคอนเทนต์ก็เปลี่ยนนะครับ ครูก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนนะครับจะสอนแบบเดิมแบบหน้าห้องไม่ได้นะครับเห็นไหมมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ค่ะ
ห้องเรียนเปลี่ยน การบริหารสถานศึกษาก็เปลี่ยนอันแรกเลยนะ อันที่สองผู้เรียนเปลี่ยนครับคุณยุ้ย ช่วงระยะเวลาหลังจากก่อนโควิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืมค่ะ
การเรียนการสอนของโลกมนุษยชาติเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดจากเดิมเรียนให้เก่งได้เกียรตินิยมโดยเฉพาะประเทศไทยเรานี่นะให้เก่งได้เกียรตินิยมจบมาจะได้มีงานทำ
ค่ะ
เรียนแล้วตั้งแต่อนุบาลเด็กเล็กประถมแข่งขันกันเข้าสาธิตจับฉลาก เอาลูกๆตั้งแต่เด็กเล็กไปติวกันก็มีใช่ไหมจะเข้าโรงเรียนดัง แล้วก็ให้จบปริญญาแล้วไปหางานทำนี่คือวงจรที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะ
ค่ะ
แต่พอหลังโควิดมาเนี่ยมันเปลี่ยนครับ ความจริงมันเปลี่ยนก่อนหน้านี้พอสมควรแล้วล่ะก็คือ ผู้เรียนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกแล้วครับ ผู้เรียนครึ่งหนึ่งในมหาวิทยาลัยในปัจจุบันเลยนะแม้ระบบการศึกษามันไม่เปลี่ยนนะเขาก็เปลี่ยนก็คือ เขาไม่ได้ต้องการจะไปเรียนแบบนั้นแล้วเรียนเด็กเล็กอนุบาลประถมมัธยมอุดมแล้วไปจบมาไปหางานทำเขาอยากจะเป็นอะไรเขาไปอย่างนั้นเลยครับยุ้ย
อืม ค่ะ
สังเกตไหม
เป็นสายอาชีพไป
ตัวอย่างที่ เป็นอะไรก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องมาไปเป็นแบบนี้เช่น
อา
ตัวอย่างที่คลาสสิกมากสำหรับโลกนี้คือลลิสาเด็กสาวจากจังหวัดบุรี
ค่ะ อา
เขาไปเรียนแรปเปอร์ของโลกตอนที่เขายังไม่จบม.6
อืม
ที่เกาหลีใต้ใช่ไหม
อาๆใช่ใช่ค่ะ
วันนี้เขาเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงสุดของโลกเลย
อืมๆ
แรปเปอร์น้องผู้หญิงคนนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างที่ไม่ไปทางโค้งนะทางโค้งคือเรียนเด็กเล็กอนุบาลจบปริญญาแล้วก็ไปเป็นแรปเปอร์ไม่ใช่เขาเป็นแรปเปอร์ตั้งแต่ยังไม่จบม.6
ค่ะ ค่ะ
เลย ไม่รู้ว่าจบปริญญาหรือยัง มีตัวอย่างอีกแบบนี้มากมายในประเทศไทยในโลกในประเทศไทยก็จะมีคุณเจใช่ไหมเจที่เตะฟุตบอลนะฮะ
อืม ค่ะอาใช่ค่ะ
มิงสระบุรีโปจีนโปโมโปเมอู้มีเยอะแยะน้องๆที่ไปเล่นวอลเลย์บอลเนี่ย
อืม
ไม่ได้เรียนจบปริญญาแล้วก็ไปเตะ ฟุตบอลนะครับไม่ใช่เรียนจบปริญญาแล้วก็ไปวอลเลย์บอลนะครับ สาขาที่เป็นดนตรีกีฬาศิลปะสาขาที่เป็น SAM นี่ Sport Art and Music เนี่ยจึงไม่ต้องการที่จะเรียนทางโค้งแล้วครับเป็นทางตรงแล้วครับ
อืม
รวมไปถึงคนที่เก่งช่างยนต์ช่างกลช่างไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องจบปริญญาแล้วครับ ความที่ผมพูดก็คือว่ามันคือทฤษฎีพหุปัญญาของโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์ที่ค้นพบเมื่อปี56บอกว่าผู้เรียนไม่เหมือนกันอย่ามาเทียบกัน
อืม
คนที่อยากจะเป็นแพทย์ทหารตำรวจก็ไปเรียน4ปีแล้วก็ไปรับราชการ แต่บางคนเขาไม่ต้องคอย4ปีเลยใช่ไหมที่ผมยกตัวอย่างเขาไปเป็นช่างยนต์ช่างกลเลยประสบความสำเร็จเขาไปเป็นสาวน้อยร้อยล้านก็มีจบม.3
ค่ะ
เห็นไหมเห็นโลกไหมอันนี้ผู้เรียนเลยนะ
ค่ะ
ต่อไปครูครับ ผมเรียนครูมาเนี่ยเพราะผมเรียนครู4ปีปีสุดท้ายต้องไปฝึกสอนหน้าห้อง
อืม
รุ่นครู5ปีก็จะทำเหมือนผมเหมือนกันคือไปฝึกสอนหน้าห้องนะต้องฝึกสอนก่อน ครูเปลี่ยนยุ้ยเปลี่ยนยังไง
ค่ะ
จากเดิมสอนหน้าห้องไปสอนหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ
อาใช่
ครูแทนที่จะฝึกหนังสือไม่ใช่แล้วครับ ครูต้องเป็น facilitator ต้องเป็น manager ต้องเป็น organizer ได้ด้วยและต้องเป็น commentator ได้ด้วย แล้วออกแบบคอนเทนต์เนื้อหาเองนะ เพราะอะไรเพราะสอนในโลกที่เป็นที่ผมพูดเมื่อกี้ global classes ใช่ไหมห้องเรียนที่อยู่ในโลก เขาก็เลยจะต้องฝึกและพัฒนาและผลิตครูมาใหม่ ประเทศไทยเราจำเป็นที่จะต้องทำ3เรื่อง ก็คือ 1 เมื่อความต้องการของผู้เรียนและโลกมันเปลี่ยนแปลงเราต้องมีกฎหมายว่าด้วยการกำหนดทิศทางของผู้เรียนใหม่ ประการที่2เมื่อสถานศึกษามันเปลี่ยนมันไม่ใช่เป็นที่เรียนสำหรับคนทั่วไปแล้วสำหรับผู้เรียนเฉพาะแล้วมีคนทั่วไปเข้าไปสามารถไปใช้เป็น สถานที่ในการขายของได้แล้วมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
และครูก็เปลี่ยน กลไกเหล่านี้แหละครับคือกลไกที่จะต้องให้ทันต่อโลกของการเปลี่ยนแปลงแล้วโควิดมันเปลี่ยนเป็นพลังทวีคูณนะมันไม่ได้เปลี่ยนก็ค่อยเปลี่ยนนะ ถามว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนสองอย่างนี้มันคอยเราไหมไม่คอยครับ
ค่ะ
มันก็จะไปของมันด้วย ถ้าเราไม่สามารถทำทัน มันจะคอยให้ประเทศไทยเปลี่ยน3อย่างนี้ไหมมันไม่ได้คอยครับมันก็จะเปลี่ยนของมันไปเรื่อย ที่ถามผมว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลง โลกมันเปลี่ยนอย่างน้อยผมเอา3อย่างที่กระทบกับการศึกษาของเราให้ได้เรียนได้ทราบครับว่ามันเปลี่ยน3 อย่างไปแล้วนะ
ค่ะ
แล้วคนไทยจะทำยังไง
ค่ะ ทีนี้มันเลยกลายเป็นที่มาของการที่เราต้องมานั่งพูดคุยกันว่าเราควรจะมีพรบการศึกษาฉบับใหม่เพื่อตอบรับกับโลกที่มันเปลี่ยนไปกับสิ่งที่ท่านบอกเมื่อสักครู่ว่ามันจะต้องปรับทั้งห้องเรียนทั้งผู้เรียนแล้วก็ครูด้วยถูกไหมคะ
นี่คือคำถามที่ดีมากนะขอบคุณมากที่ถามคำถามนี้มีคนถามผมว่า
ค่ะ
มันจำเป็นต้องมีกฎหมายหรือเปล่า
อืม
มันไม่มีกฎหมายได้ไหม ผมเรียนว่าโดยวัดวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ย เมื่อใดก็ตามถ้าจะทำอะไรไม่มีกฎหมายไม่อาจจะทำได้อยู่ ก็จะมีคำถามไปถึงฝ่ายการเมืองว่าคุณเอาอำนาจอะไรมาทำ
อืม ค่ะ
คุณมีกฎหมายไหมคุณกำหนดนโยบายได้ไหมเป็นอย่างนี้เสมอ ผมยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาครั้งใหญ่เอาแค่2ครั้งก่อนนะมันคนมีเยอะนะ2ครั้งประเทศไทยล้วนแต่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น
ค่ะ
ปี 23 เราเอาครูเอาการศึกษาจากประชาบาลจากอบจ.จากจังหวัดกลับมาอยู่ที่สปช.คือสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ
ค่ะ
สปอ.สปจ.นะเราก็ออกพระราชบัญญัติปี 2523 ครับเปลี่ยนโครงสร้างข้างบนนะครับเห็นไหมใช้กฎหมายนะ ปี 2542 หลังที่เราเผชิญวิกฤตโควิดปี 2540 เรามีรัฐธรรมนูญมาตรา 81 ก็บอกเลยว่าจะจัดการศึกษาอย่างไรให้ใช้กฎหมายก็คือพรบการศึกษาแห่งชาติปี 42 เป็นเครื่องมือนำปีนั้นเราก็เกิดพรบการศึกษาแห่งชาติปี 42 ซึ่งใช้มาจนถึงปัจจุบันนะ
อืม ค่ะ
คราวนี้มันยิ่งใหญ่มากก็คือมันยุค800อำเภอ76จังหวัด14กรมจำได้ไหมกระทรวงมี14กรม2สำนักงาน1ทบวงมหาวิทยาลัย รวมกันเอา 48 49 รวมกันเป็น 41 5แท่ง แล้วเราก็ทำมาจนถึงปัจจุบันซึ่งก็ ปรับปรุงบ้างแก้ไขบ้างเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ผมกำลังจะตอบคำถามว่ามันจำเป็นต้องมีกฎหมายนำเสมอในการปฏิรูปการศึกษาไม่มีกฎหมายทำไม่ได้
ค่ะ
ฝ่ายการเมืองก็ทำไม่ได้ ครูเขาก็ทำไม่ได้เพราะมันไม่มีกฎหมายให้เพราะฉะนั้นจึง มีความจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายนำรัฐธรรมนูญปี 2560 จึงเขียนไว้ในมาตรา 54 ซึ่งเป็นบทหลักว่าด้วยการปฏิรูปการศึกษาต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ประกอบ 258 จบอก 1 2 3 4 5 และ 261 บอกว่า ต้องมีพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเกิดขึ้น แล้วให้องค์กรอิสระไปยกร่างขึ้นมาแล้วก็มาออกเป็นกฎหมายเพื่อเป็นไกด์ไลน์แนวทางในการดำเนินการปฏิรูปการศึกษาที่โลกมันเปลี่ยนแปลงไป จึงตอบคำถามว่าจำเป็นต้องมีไหมจำเป็นต้องมีครับ
ค่ะ
ไม่มีได้ไหมไม่ได้
ค่ะ อืม
ไม่มีก็อยู่เฉยๆครับ
ค่ะซึ่งณเวลานี้ตัวพรบ
นี่คือ
ค่ะตัวพรบฉบับนี้ยังคงเป็นร่างที่ยังอยู่ในการพิจารณากันอยู่ใช่ไหมคะ
พรบฉบับนี้ เป็นกฎหมายเฉพาะพิเศษที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้กำหนดไว้ในมาตรา 270 บอกว่าถ้ากฎหมายใดเป็นกฎหมายปฏิรูป ไม่ต้องไปเข้า รูปแบบกฎหมายปกติ รูปแบบกฎหมายปกติท่านผู้ชมจำได้ไหมก็คือต้องผ่านสสวาระ1วาระ2 วาระ3แล้วก็ไปผ่านสววาระ1วาระ2วาระ3นี่ปกตินะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เขาบอกถ้าเป็นกฎหมายปฏิรูปเช่นกฎหมายตำรวจหรือกฎหมายครูเนี่ย กฎหมายการศึกษาเนี่ยไม่ต้องผ่านให้ถือว่าไปพิจารณาร่วมกันของรัฐสภาก็คือพิจารณาระหว่างสสกับสวร่วมกันเป็นทางลัดแต่ยุ้ย
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้พิจารณาวาระ1วาระ2วาระ3เสร็จเลยแล้วประกาศใช้ได้เลย
ค่ะ อา
แล้วตอนนี้รัฐสภาได้มีมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งกรรมาธิการขึ้นมา49คน
ค่ะ
อันประกอบไปด้วยผู้แทนสว
ค่ะ
ผู้แทนสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ค่ะ
ผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะรัฐมนตรีมาเป็นคณะกรรมาธิการเขาก็เลือกผมเป็นประธานกรรมาธิการ
ค่ะ
แล้วเราก็พิจารณาใช้เวลาปีหนึ่งกับ1เดือนครับ
อืม
ประชุมกันทุกเสาร์ทุก พฤหัสและศุกร์แล้วก็วันพิเศษอีกไปรับฟังอีก ปีหนึ่งเสร็จเรียบร้อยเป็นร่างพระราชบัญญัติร่างเสร็จเรียบร้อย หน้าที่ของผมก็คือเอาเข้าสู่ที่ประชุมคณะ ประชุมใหญ่ของรัฐสภา เป็นครั้งที่แล้วนะครับเข้าที่ประชุมเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของที่ประชุมรัฐสภา
อ่า
ก็เกิดปัญหาอย่างที่เราได้ทราบ
ค่ะค่ะทีนี้ไอ้เรื่องปัญหานั้นก็เอาไว้ส่วนหนึ่งแต่อยากให้ขยายความต่อว่าพรบการศึกษาฉบับใหม่นี้จุดเด่นที่ทำให้เห็นความแตกต่างจากฉบับก่อนมันคืออะไรคะ
มีประเด็นสำคัญก็คือ จำได้ไหมพอผมพูดถึงปี 23 เนี่ย
ค่ะ
กฎหมายฉบับเก่าๆพูดถึงโครงสร้างทั้งนั้นเลยนะพูดข้างบนหมดเลยนะ
ค่ะ
ปี 2542 ก็พูดโครงสร้างการบริหารข้างบนหมดเลยนะ แต่กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันต่างมากก็คือ มันพูดถึงผู้เรียน มันพูดถึงห้องเรียนและโรงเรียนและมันพูดถึงครู
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็น3ปัจจัยหลักในการปฏิรูปการศึกษาที่ทั่วโลกเขาทำ เขาไม่ได้พูดใครมีอำนาจนะไม่ได้ให้ใครมีอำนาจใครเสียอำนาจนะ
ค่ะ
ผู้เรียนก็คือเป็นครั้งแรกที่เราเขียนกฎหมายเอาไว้ว่าเราจะพัฒนาผู้เรียนไปสู่ทิศทางใด
ค่ะ
ปกติเขาไม่เขียนกันแต่เราเขียนไปเลยผมก็ชอบนะบางทีก็มีความเห็นต่างกันว่าไม่ควรจะเขียนไว้ตรงไหนแต่จริงๆมันคือหมายหมุด ที่บอกว่าเราจะพัฒนาช่วงวัยผู้เรียน ช่วงวัยที่หนึ่ง ไปเป็นอะไรมีสมรรถนะอะไรเรียนรู้อะไรบ้างถ้ามันไม่ได้ก็เพิ่มได้หรือมันลดได้นะมี7ช่วงวัย
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพูดถึงผู้เรียนมากที่สุด อันที่หนึ่ง อันที่สอง พูดถึงสถานศึกษาครับ ในอดีตเราไม่ได้พูดถึงสถานศึกษาเลยนะเราพูดเฉพาะข้างบนนะ สถานศึกษาที่ผ่านมาเรามีปัญหามาก อยู่ก็ทราบดีท่านผู้ชมทางบ้านก็ทราบดีว่า
ค่ะ
เรามีปัญหาตั้งแต่เด็กเดินขบวนครับ เสื้อผ้าหน้าผมจำได้ไหมชุดนักเรียนจำได้ไหม
อา อา
เราต้องคอยให้กระทรวงเป็นคนสั่งถึงจะเปลี่ยนชุดได้นะเพราะมี
ค่ะ อาใช่
ระเบียบว่าได้ระเบียบกระทรวงนะ วันนี้กฎหมายฉบับนี้ให้อำนาจ สถานศึกษาสามารถบริหารงานวิชาการ บริหารงานบุคคลบริหารงานงบประมาณและบริหารงานทั่วไปด้วยอิสระของตัวเองให้สอดคล้องกับบริบทของตัวเองได้
อืม
เช่น เกาะแก่งภูเขาป่าไม้ที่อยู่ทุรกันดารก็ดูแลบริบทของตัวเองไม่จำเป็นจะต้องไปคอยให้กระทรวงมาสั่ง ไม่จำเป็นจะต้องคอยให้ใครมาสั่งว่าต้องสอนแบบนั้นต้องสอนแบบนี้ต้องทำแบบนั้นแบบนี้เขาสามารถดีไซน์แบบ มีวิชาที่เป็นวิชาหลักของชาติต้องเรียนเหมือนกันคือคอก็คือภาษาไทยเนี่ยความรักชาติประวัติศาสตร์อย่างนี้เรียนเหมือนกันนะแต่วิชาต่างต้องเป็นอิสระของสถานศึกษาในการทำวิชาการ
อืม ค่ะ
บริหารงาน บุคคล และบริหารงานทั่วไป เดิมทีสถานศึกษาเนี่ยเวลามีงบประมาณได้รับงบประมาณจากสถานศึกษาเช่นมีรายได้จากการเช่าที่ดินมีรายได้จากการเช่าอาคารเรียนมีรายได้จากสถานศึกษาเนี่ยสถานศึกษาไม่สามารถใช้ได้นะครับต้องส่งคืนคลังนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างโรงเรียนที่อยู่ ท่องเที่ยวตรัง พัทลุง พังงาเชียงใหม่เชียงรายหรือจังหวัดท่องเที่ยวเขามีสถานที่ในการให้คนเช่านอนนึกออกไหมคนไปพัก
ค่ะ
รายได้ส่งคืนคลังนะครับ แต่กฎหมายฉบับนี้บอกไม่ต้องส่งคืนคลัง
อืม
แต่นักศึกษาสามารถนำเอารายได้เหล่านี้มาเขียนไว้ในอนุต่างๆในกฎหมายฉบับนี้ว่าเอาไปทำอะไรบ้างเช่น จ้างครูได้ครับ
อื
ไม่ต้องคอยข้างบนสั่งมาจ้างอยากได้ครูภาษาไทยอยากได้ครูภาษาอังกฤษอยากได้ครูสอน
ม
คณิตศาสตร์จ้างได้ ไปเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนได้ครับ ไปทำ สวัสดิการให้กับครูและบุคลากรตลอดจนนักเรียนได้ครับ ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนได้ครับ ไปทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้เรียนได้หมด
ค่ะ
เดิมทีไม่มีอันนี้คือสิ่งที่ เป็นสำหรับผมนะผมคิดว่าเป็นอุดมการณ์ที่สุดยอดเลยสถานศึกษาสามารถบริหารจัดการได้จากทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่ ถ้าทุกที่ที่เขามีแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งเป็นเงินเป็นทองให้คนเช่าได้เนี่ยมันก็จะลดการพึ่งพาส่วนกลางมากขึ้นเขาก็จะบริหารจัดการเขาได้เขาก็จะสามารถดูแลเขาได้นี่เรื่องบริหารงบประมาณนะ
ค่ะ
บริหารงานทั่วไปเสื้อผ้าหน้าผม ต่อไปนี้สถานศึกษาก็สามารถที่จะ มีการออกแบบชุดนักเรียนชุดชาวเขา ชุดผ้าขาวม้าชุดผ้าฝ้ายชุดอะไรแล้วแต่เขา อาจจะมีชุดโรงเรียนชุดหนึ่งก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความต้องการเรียกร้องของผู้เรียนเขาให้เขามีอิสระ
อืม
ประการที่3ก็คือเรื่องครูครับ ครูนี่เป็นหัวใจสำคัญถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีการในการผลิตครูใหม่เสียเนี่ยเรายังผลิตครูแบบเดิมขณะที่โลกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
เราก็ไม่สามารถการศึกษาได้ ในกฎหมายฉบับนี้บอกเลยครับว่าจะต้องผลิตครูใหม่ และพัฒนาครูเก่าให้เป็นครูใหม่ครูใหม่ที่ผมพูดถึงก็คือ ครูที่จะต้องเข้าใจกับโลก สมัยใหม่ ครูที่จะต้องเป็น facilitator เป็น organizer เป็น manager และกำหนดคอนเทนต์ได้เป็นคน commentator ได้ เป็นคนที่สร้างความรู้ไปพร้อมกับผู้เรียนได้เป็นคนบอกแหล่งความรู้ได้ เป็นคนเอาข้อมูลที่อยู่ Big Data ที่อยู่ในโลกไซเบอร์เนี่ยมาร่วมกับผู้เรียนสร้างเป็นความรู้ถักทอเป็นความรู้ใหม่ระหว่างผู้เรียนกับครูได้เห็นไหมทักษะมันต่างกันเลยนะ
ค่ะ
วิธีการวัดผลประเมินผลมันก็เปลี่ยนครับเพราะว่าเราสอนไม่ได้สอนในห้องเหมือนเดิมละเพราะโลกห้องมันอยู่ข้างบน มันก็จะมีบางวิชาที่เขาสอน นอกห้องได้ ที่มีบางวิชาที่จะต้องลงมือปฏิบัติเองเช่น กีฬาดนตรีศิลปะ วิชาเหล่านี้ต้อง active learning นะต้องลงมือปฏิบัติเองนะอาจจะต้องมีกระบวนการในการเรียนที่อีกแบบหนึ่งที่โรงเรียนต้องออกแบบ3ส่วนนี้เป็นจุดเด่นของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
ค่ะ
มีเพียงส่วนหนึ่งที่จะต้องไปทำต่อคือเขาไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยนะกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
ไม่ได้พูดเรื่องโครงไม่ได้พูดเรื่องใครจะได้ตำแหน่งใครจะเสียตำแหน่งไม่ได้พูดเรื่องใครจะเป็นผอ.เป็น 48 49 เลยมันมีกฎหมายปกติมันทำอยู่แล้วเขาไม่ไปแตะเลย
อืมค่ะ
เขาก็ให้กระทรวงศึกษาธิการนั่นแหละไปพิจารณาดูว่าเมื่อห้องเรียนเปลี่ยน เมื่อครูเปลี่ยน เมื่อ นักเรียนเปลี่ยน โรงเรียนจะออกกฎหมายในการผลิตและพัฒนาครูอย่างไรจะออกกฎหมายในการกำหนดตำแหน่งอย่างไรจะออกกฎหมายในการควบคุมกำกับอย่างไรก็คือเป็นเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการตามบทบัญญัติ
อืม
ในบทเฉพาะกาลมาตรา 106 เป็นคนออกแบบ ให้กรรมการนโยบายใหม่เป็นคนขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้
อันนี้ความทั้งหมดของ
พอพูด ค่ะพอพูดถึงจุดเด่นเราเห็นแล้วล่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองครูนักเรียนสถานศึกษาที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องที่จะต้องอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงของพรบฉบับนี้เนี่ยเขาจะต้องเตรียมพร้อมยังไงคะ
คือปกติตอนนี้เขาพร้อมหมดแล้วที่ผมพูดมาเนี่ยเขาพร้อมหมดแล้วนะเอาผมยกตัวอย่างเช่นผู้เรียนเนี่ยเขาไปไกลแล้ว
อืม ค่ะ อืม
อยู่คงทราบดีว่าโลกทุกวันนี้ผู้เรียนเขาไม่ได้เรียน
เขาพร้อมมานานแล้ว
มาแล้วครับแต่ระบบมันไม่ให้ครับ
อ่า ค่ะ
ระบบที่เราบอก credit bank เนี่ยเราพูดเฉยๆนะ พูดกี่ปีแล้วเราทำไม่ได้แต่กฎหมายฉบับนี้ทำได้นะเขาบอกต้องทำนะ ผมไปเป็นนักฟุตบอลเนี่ยผมวันหนึ่งผมอยากจะได้ใบประกาศไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะผมมาเทียบเคียงได้นะครับ
อืม
ต้องมีหน่วยงานมาทำให้นะครับเกาหลี
อืม
อเมริกาอังกฤษก็ทำหมดแล้วนะ อันเนี้ยผู้เรียนไปไกลแล้วแต่ระบบมันไม่เปลี่ยนแปลงระบบมันจะเปลี่ยนแปลงก็คือต้องมีกฎหมายควบคุมกำกับ
ค่ะ อืม
อันที่หนึ่งนะผู้เรียนผมไม่ห่วงเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาถึงกล้าไปเป็นโปรจีนไปเป็น
ค่ะ
มิงสระบุรี เป็นน้องที่ไปเตะอันนี้ผู้เรียนนะอันที่สองสถานศึกษาเนี่ยผมคิดว่าวันนี้สถานศึกษาเนี่ยครูส่วนใหญ่เลยทั้งหมดเลยเนี่ยเขาต้องการจะเป็นแบบที่ผมพูดถึงเพราะเป็นข้อเรียกร้องของครูต่อยอดจากปี
อืม
2532 ปี 2542 ปี 2542เนี่ยเขียนเอาไว้ว่าให้โรงเรียนเป็นนิติบุคคลตามมาตรา 39 แต่เป็นนิติบุคคลที่ไม่ได้ออกกฎกระทรวงอะไรเลยก็เป็นโรงเรียนปกติ คอยแต่กระทรวงเป็นคนสั่ง
ค่ะ
แต่ในกฎหมายฉบับนี้ให้เลยหน้าที่ต้องทำอะไรบ้างบริหารจัดการแบบไหนอำนวยความสะดวกอย่างไร ละเอียดมาก ซึ่งจำเป็นที่จะต้องให้มีกระบวนการในการบริหารจัดการแบบนี้ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก
อืม
อันที่สาม เรื่องคนที่เกี่ยวข้องที่ถามผมคือมหาวิทยาลัย
ค่ะ
แน่นอนทีเดียวมหาวิทยาลัยเป็นคนผลิตครูครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าไม่มีกฎหมายรองรับเขานะเขาก็ออกแบบหลักสูตรในการผลิตครูนึกออกไหมเขาทำไม่ได้
อืม ค่ะ
เขาต้องอาศัยกฎหมายเก่าคือพรบการศึกษาแห่งชาติปี 42 ในการออกแบบพรบการศึกษาแห่งชาติปี 42 เนี่ยไม่ได้แปลว่าล้าสมัยนะวันปี 42 ที่เราออกแบบเมื่อ 24 ปีมันทันสมัย แต่ว่าโลกใบใหม่หลังโควิดมาเนี่ยมันเป็นโลกที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่แหละมันอยู่ในไซเบอร์ การผลิตและพัฒนาครูก็ต้องอาศัยฐานกฎหมายครับเป็นคนออกแบบ ว่าเราจะออกแบบหลักสูตร เป็น commentator ทำยังไง เป็น facilitator ทำยังไงทักษะเหล่านี้ต้องทำอะไรบ้างกำหนด content ตัวเองทำยังไงบ้าง ไม่ได้มีในหลักสูตร มหาลัยเขาก็ต้องอาศัยไอ้ฉบับนี้แหละครับเป็นฐานในการออกแบบ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นส่วนต่างๆที่ยุ้ยถามผมเนี่ยเขาพร้อมหมดแล้ว
อืม
รออย่างเดียวว่า สภาอนุมัติกฎหมายฉบับนี้เขาก็ทำต่อ
ค่ะ
ไม่มีประเด็นอื่น
อืมคาดการณ์กันเอาไว้ว่าเราจะสามารถประกาศใช้พรบฉบับนี้ได้สักเมื่อไหร่คะ
คำถามนี้ยากมากเป็นคำถามที่ทุกคนก็ถาม
<laughs>
ผมก็ตอบไม่ได้ผมก็ ในใจผมนะผมภาวนาจากพระสยามเทวาธิราชได้โปรดผ่านกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีกฎหมายที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วยุ้ยก็ทำข่าวมานานเนี่ยคงจะทราบว่า
อืม
ไม่มีกฎหมายฉบับใดที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกไม่มีครับ
ค่ะ
ในโลกนี้ไม่มีเลยในประเทศก็ไม่มีมันมีกฎหมายที่ออกมาสำหรับใช้กับเหตุการณ์ใดปรากฏการณ์ใดใช้ไปแล้ว มันเป็นกฎหมายมหาชนนะเขาจึงบอกว่าให้แก้ไขภายใน3ปีภายใน5ปีสังเกตไหมกฎหมายที่บอกเขาบอกกันเลยนะ5 ปี3 ปีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเขาจึงได้แก้ไขกฎหมายเรื่อยๆครับพรบปี 42ก็แก้ไขมาเรื่อยครับไม่ได้ไม่แก้นะพอใช้ไปปั๊บเกิดปัญหาก็แก้ต่อใช้ไปปั๊บไม่ทันโลกก็แก้ต่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม
แต่หัวใจสำคัญมันต้องมีกฎหมายจุดเริ่มต้นนะยุ้ย ต้องมีกฎหมายจุดเริ่มต้นในการที่จะเปลี่ยนผ่านประเทศ
อืม
ผมว่าทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลรวมทั้งท่านสมาชิกวุฒิสภาเห็นไม่ต่างจากผมหรอกว่าถ้าเราไม่มีกฎหมายเป็นจุดตั้งต้นนะ
ค่ะ
เราจะช้าไปอีกผมว่า6เดือนอย่างน้อย6เดือนก็คือต้องมีรัฐบาลใหม่ใช่ไหม
อืม
โลกนี้มันไปไกลแล้วครับ อยู่เชื่อไหมว่ามหาวิทยาลัยหลายแห่งยุบไปแล้วนะครับ มีมหาลัยหลายแห่งที่ประเทศจีนเข้ามาเทคโอเวอร์ไปแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ที่ยุบไปไม่ใช่เพราะอะไรไม่มีคนเรียนครับเพราะเข้าไปอย่างที่ผมพูดถึงเลย เขาไม่จำเป็นต้องไปนั่งคอยเรียนให้จบปวชปวสบัญชีแล้วมาประกอบอาชีพ
อืมอืม
เขาไปเป็นนักธุรกิจร้อยล้านแล้วทุกวันนี้เขาไปทางรัฐหมดแล้วระบบมันไม่เอื้อให้
ค่ะ
อันที่สอง ข้อเสนอและข้อเรียกร้องผมผ่านรายการของคุณวิไปคือว่า
เชิญค่ะ
ทำอย่างไรเราจะเอา
อืม
ส่วนตัวเรื่องส่วนตัวเรื่องพรรคการเมืองเรื่องนักการเมืองวางไว้ก่อน เราเรื่องประเทศเข้ามาดูไหม
อืม
ลองบอกสิว่ามีอะไรที่ประเทศไม่ได้รับจากที่ผมพูดถึง ถ้าประเทศไม่ได้ไม่เป็นไรผมเคารพกับท่านทุกท่านนะครับ ถ้าเราเอาการเมืองวางเอาไว้ซะ เอาผลประโยชน์ของประเทศถ้า3อย่างเนี่ยครูนักเรียนสถานศึกษา3อย่างมาวาง เราเห็นตรงกันแล้วเราก็มีกฎหมายหลักในการขับเคลื่อน อีก6เดือนจะมีรัฐบาลใหม่ไปไกลแล้วนะครับยุ้ย เรามีหลักสูตรแล้วนะครับเรามีผู้เรียนไปไกลแล้วครับเรามีสถานศึกษาใหม่นะครับ
ค่ะ
เราจะคอยอย่างนั้นเลยไหม เราจะคอยให้มา ไม่ใช่แปลว่ามีรัฐบาลใหม่แล้วมันได้เลยนะยุ้ย
อ่าใช่ใช่
บวกไปอีก เร็วสุดก็คือ6เดือนใช่ไหมพิจารณากฎหมาย ผมว่าปีหนึ่งยังไม่เสร็จเลยถ้าไปถึงปีหนึ่งเนี่ยนะโลกมันไปไกลแล้วสังเกตไหมหลังจากโควิดมันโลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะ
ค่ะ
ไอ้ที่เคยร่ำรวยยากจนลงนะไอ้ที่เคยไม่มีความสำคัญมีความสำคัญขึ้นมานะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนผ่านประเทศและปฏิรูปประเทศครับ
ค่ะโอ้วันนี้ได้ข้อมูลแล้วก็ขอให้พรบฉบับนี้ได้ใช้เร็วๆเพราะว่าเราเห็นถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นทั้งในแง่ของการเปลี่ยนแปลงของโลกสุดท้ายแล้วผู้เรียนเอ่ยครูเอ่ยหรือสถานศึกษาเอ่ยก็มีความพร้อมในเรื่องนี้แล้วเหมือนกันรอแต่เพียงว่ากฎหมายฉบับนี้ขับเคลื่อนเขาก็พร้อมจะขับเคลื่อนไปพร้อมกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านตวงอันทชัยประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภามากค่ะที่มาให้ข้อมูลให้มุมมองกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับยินดีครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่หลายๆฝ่ายที่จะมีส่วนในการช่วยกันขับเคลื่อนนะคะให้ประเทศเราพัฒนารอลุ้นค่ะพรบการศึกษาฉบับใหม่นี้มีทั้งข้อท้วงติงมีทั้งข้อดีข้อเด่นอยู่ในช่วงของการพิจารณาแต่คาดว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับระบบการศึกษาของไทยแน่นอนนะคะวันนี้หมดเวลากับเคลียร์คัดชัดเจนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ